ปล่อยหมาออกมาแล้วแทนที่จะเอาหมากลับเข้าไปในกรงไอ้พวกขี้กระโปกนี่เข้าใจว่ามันชอบอากาศหนาวแต่แบบว่านี่มันก็หนาวไป เฮ้ย หนาวไหมเนี่ย แล้วทำไมไม่เข้าไปนอนในบ้านกันแต่ละตัว ข้าวสวยทำไมหนูไม่พาลูกเข้าบ้านน่ะ
สวยน่ะสวยน่ะสวยก็บอกแล้วว่าเข้าบ้านสวยเรื่องก็ไปนอนในบ้านผู้เดียว แล้วสวยบ่มีหมู่สวยก็เลยต้องฟ้าวออกมานอนตากหมอกข้างนอกนี่
ขณะนี้เป็นเวลา ตี 5:17 นาทีนะครับ ซึ่งผมออกมาอาบน้ำเพื่อที่จะไปทำธุระด้านนอกกับอากาศ 11 องศา อากาศ 11 องศาแบบจริงๆจังๆมาก สิ่งที่ผมเจอคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่ผมเจอคือ ไอ้พวกแก๊งขี้กระโปกหมา ไม่ได้นอนในบ้านเลยสักตัว 4 ตัวคือนอนเรียงตากหมอกอยู่หน้าบ้าน ประตูหลังบ้านอะประตูตรงนู้นหลังบ้านที่เดินออกไปครัว น่าจะเปิด น่าจะเป็นแบงค์ที่ไปเปิดประตูไว้ แล้วก็ออกไปกินข้าว แล้วก็หมาน่าจะร้องเรียกทำให้ แบบคิดว่าปวดฉี่ปวดเยี่ยว แล้วก็เรียกไม่น่าจะกลับเข้ากรงก็เลยไปนอนกันอยู่หน้าบ้านตรงนั้น 4 ตัว ขดกันเป็นก้อนกลมๆ ข้าวอ้วน ข้าวเหนียว ข้าวสวยแล้วก็นอนอยู่นั่น ว่ามันตายแล้วเตี๋ยเบิ่งดู ว่ากันนี่ก็จะแม่นโพดโพ ปล่อยหมาออกมาแล้วแทนที่จะเอาหมากลับเข้าไปในกรงไอ้พวกขี้กระโปกนี่เข้าใจว่ามันชอบอากาศหนาวแต่แบบว่านี่มันก็หนาวไป เฮ้ย หนาวไหมเนี่ย แล้วทำไมไม่เข้าไปนอนในบ้านกันแต่ละตัว ไม่ใช่มันแข็งตายแล้วเหรอ ฮะเหนียว ข้าวอ้วน ทำไมหนูไม่พาน้องเข้าบ้านน่ะ ฮะ หน้าตาเพิ่งตื่นแสดงว่านอนนี่กันทั้งคืนใช่ไหมเนี่ย ตากหมอกเนี่ย เจ้าว่าแม่นมึงแข็งตายเหรอบ่เจ้า ฮะเจ้า ฮะ หนาว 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 เขาเจ้าต้องบอกหนาว ข้าวสวยทำไมหนูไม่พาลูกเข้าบ้านน่ะ
สวยน่ะสวยน่ะสวยก็บอกแล้วว่าเข้าบ้านสวยเรื่องก็ไปนอนในบ้านผู้เดียว แล้วสวยบ่มีหมู่สวยก็เลยต้องฟ้าวออกมานอนตากหมอกข้างนอกนี่ ตื่นแล้วนี่นะ
ไปไปอ้วนไปนอนในบ้านดีกว่าปะ มา ไปนอนในห้องพ่อดีกว่าปะ ไปไหม ไปข้าวเจ้าปะ ไป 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 ไป
ฮึบ เอ้ย ตี 5 เลยนะพ่อ พ่อปลุกหนูตั้งแต่ตี 5 เลยนะ หนูนอนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ พ่อจะปลุกหนูทำไมเนี่ย
มันหนาว ไปเร็ว ไป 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 ไป
ฮึด นอนในบ้านใช่ไหม
เจ้าป่ะ เจ้า เจ้า ข้าวเจ้า เจ้า
ไป ไป พ่อเดินตาม นอนนำไปเลย
เดี๋ยวปลุกข้าวเจ้าก่อน หนูเดินนำเข้าไปในบ้านเลยนะ ตามเข้าไปในบ้านเลย เจ้าป่ะ เจ้าป่ะ พี่ขี้คร้านกันจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ขี้คร้านอยู่เด้อ ไปลูกอ้วน เอ้ย ข้าวเจ้าไปลูกไป ไป ไป ลุก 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 อ้าว เจ้า เอาบักห่านี่แหม ลุกไป มาเร็ว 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 ปะ ปะ ปะ
นอนต่อตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้มีเสื่อมีสาดด้วยเนี่ย มีเสื่อมีสาดทาตามิด้วยเนี่ย
ไม่ได้ อ้วนไปนอนในบ้านดีกว่าปะ มันเย็นเนี่ย พ่อออกมาแป๊บเดียวมือพ่อเย็นหมดแล้ว ไปเลยอ้วนปะ มา
โอ้ ขี้เกียจอะ
มาเร็ว มันหนาว
แต่หนูไม่หนาวเหมือนพ่อนี่ อากาศกำลังเย็นสบายเลย 11 องศา
11 องศาเย็นสบาย ไปเร็ว ปะ ปะ ปะ
เข้าสาก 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 เร็ว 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 มาแม่ น้ำสวย มาแม่ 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 น้ำมาแม่ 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 เออ แล้วย่างเร็วๆ นั่นน่ะ ย่างเร็วๆ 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 ขึ้นมา ก้าวขาเงาๆ เข้าไปในเฮือน เลย เลยแล้ว อีอ้วน เลยแล้ว เลยแล้ว
<laughs> เดินจากตรงนี้ไปนั่งตรงนู้น มาเร็วๆ มา อู้ อบอุ่นจัง โอ้ ผิดเสียง
อบอุ่นจังเลยพ่อ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้นอนในนี้ นอนในนี้
เจ้ามา เจ้ามา เหนียวมา โอ้ เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว เหนียวมาแล้ว เหนียวมาแล้ว โอ้
นอนได้บักหลาได้แดงนอนมานี่แหละ นี่จากอุ่น
เจ้ามา เจ้ามา บักจ่าฝูงขี้กระโปก ให้มันเร็วกว่านั้น เวลาเอิ้นนะ เร็วๆ ตอนย้อนตะ ตอนย้อนตะ ตอนย้อน ตอนเยาะ ตอนย้อน ข้าวเจ้าหนึ่ง เจ้า โอเค ทุกคน <laughs> ทำไมหน้า <laughs> เลยอย่างนั้น <laughs> เออ นอนในนี้แหละลูก ตรงนั้นมันตากหมอก มา ใครปล่อยให้ไปนอนข้างนอกตอนกลางคืนเนี่ย เออ หมาอ้วนเลยจะไม่สบาย
ต่อไปนี้จำไว้ อย่ามาเรียกหนูหมาอ้วนอีกเป็นครั้งที่สอง